าเชื่อว่านามของเจ้าต้องจับใจดูเหมือนกับใบหน้าผุดผองของเจ้าข้าชื่อว่าสิทธะโคตมาอ้อคนที่อ้างว่าพระเจ้าไม่มีจริงนั่นหรือข้าไม่ได้บอกว่าไม่มีจริงและไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีจริงอืมเราจะคุยเรื่องนี้กันพรุ่งนี้เช้าตอนนี้ดึกมากแล้วคืนนี้พักในอาสมของข้าก่อนเชิญ อาสมนี้ของใครกันอ๋ออาสมนี้เนี่ยเป็นของข้ากับลูกศิษย์ข้าคืออุรุเวลากัสยมข้าเคยได้ยินชื่อท่านท่านคืออุรุเวลากัสยมผู้ให้ที่พักพิงแก่มนีในฤดูมรสุมคือเนี่นะเจ้าพักในกระท่อมข้าก่อนเถอะนี <c oughs> ่คน ข้าจะพักผ่หลังจากที่ทำสมาธิถ้าท่านไม่ว่าอะไรข้าขอพักที่กระท่อมนั้นได้ไหมท่านคุมีงูพิษเข้าไปอยู่ในกระท่อมนั้นมันจะไม่ออกมาถ้าหากมันกัดท่านละ่ะเจ้าวางใจเถอะข้าจะพักที่นั่นท่านอาจารย์ท่านห้าม<า>เขาสิ ตอนนี้เขาไม่อยู่เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ย้าให้เข้าป่าไปเถิดที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าถึงเจ้าไม่ทำร้ายใครแต่คนจะทำร้ายเจ้าเพราะความหวาดกลัวชีวิตเจ้ามีอันตรายที่นี่นะ ามาแล้วล่ะวันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ข้าไม่เห็นเจ้าเลยข้าไปต้องการจะไปอยู่ที่ด้านนะ่งทำไมตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์และถ้าหากว่าข้ามีข้อสงสัยและถามออกไปต่อนหน้าศิษย์ของท่านท่านอาจจะมีปัญหาได้นะ ตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้วเราคงคุยกันได้เชิญเจ้าถึงเจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหมอืมท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหมเชื่อถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์จะยังคงอยู่แล่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยเหมือนกับ ความมืดที่หายไปพร้อมแสงเดชเจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูดเจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมาเจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมาไม่เกี่ยวกับศาสนาเจ้าบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บาปเจ้าปลุกสติปัญญาและทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเจ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ข้ามีคำาม ทั้งศาสนาทั้งขบธรรมเนียมและทั้งการบูชามันไร้ประโยชน์ยังถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝั่งของแม่น้ำเขาจะต้องทำยังไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึกก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่าว่ายน้ำข้ามไปแล้วเธอเขา ไม่อยากเดินไปละ่ะถ้าเขาไม่พร้อมจะไหว้าานาำถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดของพระเจ้าให้อีกฝ้าของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองละ่ะเราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขา่าด้วยการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทบามอย่างนั้นหรือถ้าเขาทําพิธีบูชาถาวายเครื่องเส้น หรืออดอาหารหรือทําพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไปข้าอ่านคำพีมามากมายฟังเทศนามาหลายครั้งแต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิตได้ง่ายไดเช่นที่เจ้าทำไม่มีใครอธิบายได้เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเจ้าช่างมีเมตตาโอ้พุทธ ได้โปรรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดโอ้ท่านผู้กล้าแห่งยุควันนี้เรามาขอพึ่งพาท่าน วันนี้เรามาขอพึ่งพาศาสนาวันนี้เรามาขอพึ่งพาคนกลุ่มนี้ท่านจะพาเราให้รอดจากโลกที่ทนทุกข์ทรมานนี้ได้แน่นอน